ที่ปรึกษาแม่ประมูล และท่านประธานเครือข่ายหญ้าแฝกพี่สุรชัย ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม นึกชื่อไม่ออก ท่านผู้ในการเขต ท่านผอ.ศูนย์ท่านผอ.กองสวจ.แล้วก็พี่น้องที่น่ารักหินซ้อนของพวกเราทุกคน พอได้รับโทรศัพท์ก็รู้แล้ว ความรู้สึกก็บอกแม่ๆบอกเขาบอกเราคงต้องแวะเนาะ เพราะนี่คือสิ่งที่ เราได้ผูกพันกัน และผมก็เชื่อ ในความผูกพันที่ได้เริ่มกันมาตั้งแต่สมัยอดีตจนมารุ่นปัจจุบันรุ่นสู่รุ่นแม้ไม่มีพระองค์ท่านจะอยู่ในพระบรมโกศก็ตามแต่ว่าพระองค์ท่านอยู่ในใจพวกเราทุกคน ผมไปตรวจหญ้าแฝกที่ไหนก็พูดเรื่องนี้แล้วขนลุกทุกที ขอให้เราช่วยกันครับ วันนี้บ้านของพ่อ เราต้องดูช่วยกันดูช่วยกันรักษา ดีใจที่เห็นเลี้ยวเข้ามามีคนเข้ามาดู เป็นความสำเร็จก็พูดกับผอ.เดี๋ยวถ้าผมเสร็จภารกิจเดี๋ยวจะมาช่วยกันจะเติมแต่งอย่างไร เพราะวันนี้มันก็เป็นไฮไลท์กันทุกแห่งนะที่ต้องทำกันเพื่อการท่องเที่ยว เราก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักอยู่แล้วในศูนย์ศึกษาทั้ง6แห่ง แต่ทำอย่างไรที่เราจะมีไฮไลท์อะไรที่จะเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมาคุยกันแต่ละกระทรวงก็คุยกันแล้ววันนั้นก็คุยกับอธิบดีหลายกรม แล้วก็พยายามที่จะสร้างสรรค์ถึงแม้จะ หมดอายุความแล้วแต่ว่าชีวิตยังอยู่ก็จะช่วยกัน นะที่จะทำกันในสิ่งที่ทำได้ อาจจะถูกใจบางคนบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ต้องขออภัยในวันสงกรานต์เนี่ยแต่ก็อยากสิ่งที่ปรารถนาก็อยากจะให้พวกเรา นะฮะ มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้ากันทั้งสิ้นนะครับสุดท้ายก็อยากจะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล อีกทั้งบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ ดลบันดาลให้พี่น้องทุกคนจนถึงครอบครัว มีพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมที่คิดที่หวัง นะอย่าจดอย่าเจ็บ อย่าจนนี่ก็โอเคไม่อยากให้จน นะก็เศรษฐกิจพอเพียงครับเชื่อในสิ่งที่พ่อหลวงเราทำนั่นคือความยั่งยืนในชีวิตของเราครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับ